มันจับอยู่แล้ว อีซูซุนี่เพราะว่าของหมอถามมันใส่แต่อีซูซุ ขับน้ำมันอยู่จับ
คือลูกค้ากลับมาจากลูกค้ามาจากชุมพวงนะครับ
ไอ้นั่นแม่นบ่ล่ะ
ใช้เองไหมครับหรือว่า
ใส่เองจ้า
ใช้เองใช่ไหมครับเกียร์ออโต้เคยขับไหมครับ
อืม ค่ะ
เคยขับแล้วก็
แต่ว่า คนอีกคนน่ะผู้ชายน่ะเพิ่นอยากได้เกียร์ธรรมดา
อยากได้เกียร์ธรรมดา ครับ
แต่โตเรา
แต่ว่า
มานี่มานี่สิบอก
แต่ว่า
มันปึกกะหลุนมันเคยหูบอกว่าเกียร์
พี่
ถามกัน
พี่สาวที่มาด้วยอยากได้ออโต้
ออโต้ที่พ่อขับทั้งเกียร์กระปุกทั้งเกียร์ออโต้
เขาเป็น
ใช่
ไงถ้า
ไอ้
เป็นเกียร์ กระปุกนี่ มันเสีย ตอนเวลาเขาอายุหลายแล้ว
แมน
เบรกคลัตช์
เนี่ย
นี่
เกียร์
แม่นบ่
นี่นี่
เบรกคลัตช์อยู่นั่น
ไอ้
ผมชอบผมชอบผมชอบคนนี้มากเลย
ล่ะคันเร่ง
เกียร์ธรรมดานี่เท่าใด
เกียร์ธรรมดานะครับถ้าเป็นตัวเทาแลมโบนะเกียร์ธรรมดาอยู่840,000
อา
บาทถ้าเป็นเกียร์ออโต้นะครับ875,000
อ๋อ 800,000
บาทมันจะต่างกันประมาณสัก 35,000 บาท
ออโต้
ฉันก็ว่าฉันอยากได้ออโต้
ออโต้
กระปุกฉันขับบ่เป็นน่ะ
ฮะ
กระปุกมันบ่ถนัด
แมนเลี้ยวกับมันนี่มันสิตกกระโหลกมันจักบาทที่อันพวกอยากได้เกียร์กระปุกนี่
ของพี่ผู้ชายเป็นอยู่ใสครับอยู่ต่างประเทศสิครับ
แม่น
อ๋อให้มาเบิงแต่ว่าถ้าเอาจริงๆนะถ้า
แม่นเพิ่น
เออ
เนี่ยคือถ้าตามที่แนะนำมาอันนี้จากใจคนขายนะก็คือออโต้อะโอมันโอเคเลยแหละ
ออโต้มันสิขับ
ครับ
อืม
ง่าย
คือเกียร์ธรรมดาก็มีขายเกียร์ออโต้ก็มีขาย
เออเจ้าอย่าเล่าปะนั่น
อืม
ครับ แต่ว่าถ้าสมมติว่า
แม่นบ่
สุภาพสตรีใช้เองนะครับหรือไม่หรือเผื่ออนาคตคือแม้แต่ตัวผมเองเนี่ยก็คือ่
เออ แมน ใช
รถทดสอบเวลาที่ขับนี่ก็ส่วนมากเกียร์ธรรมดาจะค่อยๆจอดว่างนะครับ
อืม
คืออายุเยอะแล้วคนขาย <laughs> อายุเยอะแล้วก็เลยต้องไปออโต้แต่อันนี้แล้วแต่คนชอบนะแล้วแต่คนชอบ
ถ้าอายุเยอะ คันเร่ง เวลาติด เวลาคิดถึงสภาพเวลาที่รถติดจากบ้านเฮาเข้ากรุงเทพ เดีย
<laughs>
ฉันน่ะมักไปมักเกียร์ออโต้นั่นแหละ
แมน เอาออโต้เลย
ได้ ลองนั่งด้านหลังดูครับลองนั่งด้านหลังดู ด้านหลังก็จะนั่งกว้างนั่งได้สบายลองนั่งได้เลยครับ
มันกว้าง
โอเคเพราะว่าเบิ่งมาแล้วแหละ
ครับผม
ถ่ายรูปให้หน่อยนี่
อุ้ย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 เดี๋ยวผมขอถ่ายรูปให้ลูกค้าก่อนได้ไหม
ชีวิต
มาได้ตายถ่ายให้ได้ตายถ่ายให้
จอดวะล่ะ เฮ้ยจอดไหม
เดี๋ยวตายถ่ายให้ได้ตายถ่ายให้ยืนเลยยืนเลยตัวเล็กลุงต่ายรบกวนปิดประตูรถให้ลุงต่ายหน่อยแป๊บหนึ่งปิดเลย ครับผมข้างหลังด้วยครับ เดี๋ยวต่ายส่งรูปให้ โอเคครับผมชอบท่าไหนนั่นเลยเปลี่ยนท่าเปลี่ยนอะไรเลยแล้วต่ายกดถ่ายอย่างเดียว โอเคครับ โอ้ย เดี๋ยวต่ายส่งรูปให้ต่ายมีไลน์ของน้องที่เข้ามาละครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับผม
ถ่ายให้ดู
ได้ครับ
หนู ถ่ายให้ป้าสิลูก เอา
ถ่ายให้คุณพี่หน่อยลูก อย่าเรียกป้าแต่เรียกคุณพี่ดีกว่า
อีหนูถ่ายให้ ทางนี้ทางนี้ทางนี้
ตัวเล็กระวังตกนะลูก
ฮะ โมเป็นอย่าง เออ อีหนูถ่ายดีๆนะ
เห็นไหมสวยไหม
สาม
อ่า
หนึ่งสอง
เออสวยไหมล่ะสวยไหมน่ะ โอ้ตากล้องตากล้อง
หนึ่งสองสาม
แหม
หนึ่งสองสาม
อีหนูลงไปข้างล่างลงไปข้างล่างมึง
ลงได้ไหมลูก
เออ เออที่ได้รูปจะลงอยู่
ไหนลุงต่ายดูสิ
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
<laughs> หนึ่ง
หนึ่งสอง
หนึ่งสองสามสองสามไม่ได้สักรูปไหมเนี่ย
เดี๋ยวป้าดูเอา
พอมันกันแหละ โอ้ยเดี๋ยวไปดูลูกค้าก่อน
พอยังพี่หนู มาไปกัน
อุ้ย เป็นไงครับเรียบร้อยหรือยังครับมัวแต่ไปชุลมุนกับเขาถ่ายรูป <laughs> เห็นเขาถ่ายก็เลยอยากมีส่วนร่วม โอเค
เขา
อย่างนั้นเดี๋ยวจะดูรถดูอะไรเพิ่มไหมถ้าเป็น
ให้มาดู
LDA ก็เป็นแบบนี้เลยแต่ว่าถ้าเป็นตัวสีเทาลำโพงก็จะเป็นสีนู้น เนาะอย่างนั้นเดี๋ยวนั่งกินกาแฟโอวัลตินด้านในไหมครับเดี๋ยวผมลองเอาใบราคาเอาอะไรให้ดู
เออ
เฮ้ยหนูสวยหนูสวยเดี๋ยวไปถ่ายอีก ถ่ายให้
คิดให้หน่อยถ้าหนู
บอกป้าได้ไหม
ได้
ดาว 200,000
อุ้ยป้า
ได้ได้โอเคเดี๋ยวเราไปคุยกันข้างใน
ไป ไป
นะเดี๋ยวเชิญเลยครับ
หา
เดี๋ยวคุณพี่เดี๋ยวเชิญด้านในเลยนะครับมาครับ
ค่ะ คือรถ
อยากเชิญคนสวยเข้าด้านในก่อน ชอบมากถูกใจมากเลย ตัวเล็กถ่ายได้สักรูปไหมเมื่อกี้เห็นนับเอานับเอาใช่ไหมน่ะ ไป
ใช่ไม่ใช่เห็น
<laughs> บอกแล้วให้ตั้งใจถ่ายมาเดี๋ยวเชิญเดี๋ยวมานั่งรอด้านในแต่ว่าเดี๋ยวถ่ายรูปของคุณพี่เข้าไปแล้วเดี๋ยวฝากส่งให้ด้วยนะครับ
จ้าจ้า
อุ้ยชอบมากเลยชอบคนนี้มากเลย
อืมไปซับเริ่ม
จริงๆวัยรุ่นมากเลย เดี๋ยวเชิญนั่งครับ
ขอบคุณค่ะ
มาทั้งหมดอยู่4ท่านรวมเด็กใช่ไหมครับของผู้ใหญ่เป็นกาแฟโรวันตินดีครับ
น้องกาแฟ
แต่ของที่ผู้หญิงท่านหนึ่งจะถามเนาะแต่ของเด็กเป็นโอวัลตินชัวร์อยู่ละ
จ้าจ้า
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ได้ครับผม โอ้โห ช่างภาพเป็นงานเป็นการกันมากเลย ให้ลุงถ่ายให้ไหม ให้ไหม
อย่าให้เห็นขี้โพนะขี้โพป้าออก
เดี๋ยวต่ายรบกวนเวลาแป๊บหนึ่งครับเป็นกาแฟหรือโอวัลตินดีครับ
โอเค
เป็นกาแฟโอเคได้ครับผม พี่ครับ เดี๋ยวผมรบกวนขอกาแฟ2แก้วโอวัลติน2แก้วครับ เดี๋ยวเข้าไปเลยครับไม่ต้องถอดรองเท้าเข้าไปเลยห้องซ้ายมือนะครับห้องซ้ายมือเลย ซ้ายมือเลยครับซ้ายมือเลย นั่งเลยครับนั่งเลยนั่งได้เลย
ขอบคุณค่ะ
อันนี้กลับเลยไหมครับหรือว่าไปเที่ยวก่อน
เดี๋ยวแวะหาก่อน
โอเคครับผมขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับเดินทางปลอดภัย
โอ้ยขอบคุณหลายๆนะคะขอบคุณค่ะ
ไปคนสวยเจอกันลูก ปลายปีนะบอกแม่นะอย่าลืมนะ <laughs> เดี๋ยววันนี้วันเกิดผู้บริหารพอดีนะครับก็เดี๋ยวเสร็จจากส่งลูกค้าท่านนี้เสร็จเราก็จะไปเอาข้าวนะครับผู้บริหารเลี้ยงข้าวใครอยากกินอะไรก็สั่ง แต่โชว์รูมของเราแบบแน่นอนมากนะครับไม่รู้จะกินอะไรเอาข้าวกล่องนี่หรอวะคนอื่นเขากินสเต็กอะไร <laughs> บุรีรัมย์นอกเมืองเอาข้าวกล่องก็ได้ง่ายดี วัยรุ่น ขอบคุณนะครับ